Fantastic.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มางานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ถือโอกาสได้รีวิวโรงแรมไปด้วยเลยนะวันนี้ก็มาพักที่โรงแรมโคเม็ทโฮเทลนะครับวันนี้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมากับน้องสไปแล้วก็น้องกายจีจีแล้วก็น้องไอเอดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ จะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่ร้านให้ดูนะครับผมอยากจะให้ดูแค่ บรรยากาศโรงแรมอย่างเดียวนะครับถือว่า เป็นการแนะนำโรงแรมนะครับหากเพื่อน สมาชิกท่านใดหรือว่าน้องๆท่านใดนะฮะอยากจะมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็แนะนำ ให้มาพักที่โรงแรมโคเม็ทโฮเทลนะครับอยู่ติดกับ ในเมืองเลยนะห่างจากในเมืองก็ประมาณสัก2โล2กิโล3กิโลครับก็ โรงแรมก็ถือว่าสะอาดมากครับจัดได้ดีมากเลยครับห้องน้ำสะอาดครับเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายก็ สวยครับถือว่าจัดได้สวยมากครับ วันนี้ผมมาพักที่นี่ก็รู้สึกว่า เป็นเดือนนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้ลงมา ลงที่ใต้นะครับเมื่อครั้งก่อนก็ไปที่ อำเภอทุ่งสงกับครั้งนี้ก็มาที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับติดอยู่ในเมืองเลยนะครับวันนี้ครับมาที่ร้าน69 My Station นะครับมากับน้องสไปซ์นะครับน้องกายจีจีแล้วก็น้องไอเอ็ดนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับอยากจะให้ดูบรรยากาศที่พักในโรงแรมนะครับวันนี้ก็ สวยอยู่ครับวันนี้ครับ นี่ก็เป็นเวลาก็3 ทุ่มตรงนะครับจะออกไปอีกทีก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับ ผมก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะ ท่านใดนะฮะ อยากจะมาพักอะไรเนี้ยแล้วก็อยากจะติดต่องาน และสอบถามเข้ามาได้นะครับแปะไว้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับอยากจะ ไปเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วก็พักที่ไหนอะไรยังไงผมสามารถจะแนะนำให้ได้นะฮะ ผมก็ทำงานเกี่ยวกับการดูแล ศิลปินนะครับดาราแล้วก็คนที่มีชื่อเสียงนะครับสามารถจะติดต่อผมเข้ามาได้นะฮะสามารถจะสอบถามเข้ามาได้นะฮะว่าไปพักที่ไหนอะไรยังไงการดูแลต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ผมสามารถจะ แนะนำให้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันก็ทักทายได้ครับ นะครับ ป้อม บูญชนะครับแต่เป็นคนใต้ครับอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มา ทำงาน เกี่ยวกับบอดี้การ์ดนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ หลายๆคนที่ให้โอกาสผมได้ เชื่อใจผมให้ผมได้ร่วมงานนะผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนได้มากเท่ากับว่า ขอบคุณนะครับแล้วก็ผมก็เต็มที่แล้วก็เต็มใจที่จะ ทำงานทุกครั้งนะครับที่ผู้ใหญ่เขามอบหมายให้รับผิดชอบให้ทำจนเสร็จงานจนครบงานอาจจะมีบางครั้งครับที่ ผมจริงจังจนเกินไปจนรู้สึกว่าน่าเบื่อนั่นก็คือการทำงานของผมครับก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ฝาก เพื่อนร่วมงานหลายคนที่ ผมเป็นคนแบบนี้ฮะจริงจังกับงานแต่พอหลังจากเลิกงานเราก็มานั่งพูดคุยมานั่ง meeting มานั่งสังสรรค์มานั่งกินอะไรแบบนี้กันได้นะฮะ แต่ตอนเวลางานก็ซีเรียสหน่อยฮะก็อย่าถือนะฮะเสร็จงานเราก็มานั่งคุยสนุกสนานกันได้ฮะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้โรงแรมโคเม็ท ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นไงครับบรรยากาศ ก็ถือว่าโอกาสบรรยากาศดีฮะด้านหลังก็มีที่สูบบุหรี่ก็มีทีวีก็มีโคมไฟอ่านหนังสือได้นะฮะก็สวยครับเข้ามาในห้องก็หอมมากเลยฮะ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับว่า คลิปหน้าผมจะไปจังหวัดไหนจังหวัดอะไรแล้วก็ อาจจะมีบางคลิปผมจะ ถ่ายบรรยากาศที่ร้านให้ดูด้วยนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ผมจะอาบน้ำแล้วก็จะพักผ่อนแล้วก็จะออกไปประมาณ 4 ทุ่มตรงครับเพื่อที่จะไปทำภารกิจครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ดูแลดูจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืม คลิปหน้านะครับฝากติดตามกันด้วยว่าคลิปหน้าผมจะไปไหนไปจังหวัดอะไรนะครับฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับฝากเพื่อนๆคอยให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ได้เวลานอนแล้วครับ <laughs>